สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหน่วยงานที่ตั้งมาเพื่อตรวจทุจริตเนี่ยผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานนั่นเองดันโดนจับเสียเองข้อหารับสินบน ฟังดูเหมือนพล็อตหนัง แต่นี่คือเรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นที่สปปลาวเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่รัฐบาลสปปลาวเขากำลังเอาจริงเอาจังกับการปราบคอร์รัปชันมาก ๆ เลย ซึ่งเหมือนว่าจุดเริ่มต้นสำคัญเนี่ยมาจากการประชุมใหญ่พรรคประชาชนปฏิวัติลาวครั้งที่ 11
ครับ การประชุมใหญ่นี่สำคัญมากนะ มันเหมือนเป็นการวางนโยบายหลักของประเทศเลย พอมติออกมาว่าต้องปราบคอร์รัปชันจริงจังเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นวาระแห่งชาติไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากวิดีโอออนไลน์ช่อง LT Visions นะคะ ซึ่งเขาก็มีการอ้างอิงข้อมูลจาก MGR ออนไลน์ด้วยเหมือนกัน เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะลองมาดูกันค่ะว่าเคสที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย ทั้งจับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจเองเลยนะ แล้วก็ปัญหาในโครงการใหญ่ ๆ อย่างเขื่อนเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง แล้วก็อาจจะดูว่ามันมีความหมายยังไงกับสปปลาว แล้วก็อาจจะมีอะไรให้เราประเทศเพื่อนบ้านได้เรียนรู้กันบ้าง โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยที่แบบว่าฮือฮากันมากก็คือเรื่องการจับกุมผู้บริหารองค์การตรวจตราแห่งรัฐนี่แหละค่ะ
ครับ องค์การตรวจตราแห่งรัฐ
คือมีรายงานว่ามีคำสั่งจับผู้บริหารระดับสูงตั้ง 4 คนเลยนะคะ ของหน่วยงานนี้ ซึ่งหน้าที่หลักขององค์การนี้เลยก็คือตรวจการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานรัฐอื่น
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนคุมกฎคนจับผิดเรื่องทุจริตโดยตรงเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่มันน่าสนใจมากๆ คือ มันย้อนแย้งมาก คนที่ควรจะตรวจคนอื่น กลับโดนจับซะเอง ข้อหารับสินบน โอ้โห อันนี้ก็สั่นสะเทือนวงการพอสมควรเลยนะคะ
ครับ มันเป็นอะไรที่แบบช็อกความรู้สึกเหมือนกันนะ คนตรวจดันทำผิดเอง
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่รัฐ ยังมีจับคนนอกอีก 3 คนด้วย ที่เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับการให้สินบนครั้งนี้ ก็แสดงว่าเขาคงตามสืบสาวราวเรื่องไปพอสมควรเลย
การที่เขาเลือกเริ่มที่หน่วยงานตรวจสอบภายในตัวเองก่อนเนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจมากนะ คือเหมือนกับเป็นการกวาดบ้านตัวเองให้สะอาดก่อน
อ๋อ ค่ะ
มันส่งสัญญาณชัดนะว่า เออ เราเอาจริงนะ ถ้าบ้านตัวเองยังไม่เรียบร้อย จะไปตรวจคนอื่นให้เชื่อถือได้ยังไงล่ะ จริงไหมครับ
อืม เห็นภาพเลยค่ะ
มันก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นตั้งแต่ต้นทางเลย แล้วอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกัน มันก็ตรงเป๊ะกับมติของพรรคครั้งที่ 11 ที่เน้นเลยว่าต้องตรวจสอบเข้มข้น
ค่ะ
การจับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรตรวจสอบเองเนี่ยแหละ คือการตอกย้ำเลยว่า มอตโต้คอร์รัปชันนี้ไม่ใช่แค่เขียนบนกระดาษนะ แต่เอามาทำจริง ไม่มีละเว้นไม่ว่าใครหน้าไหน มันเหมือนการบอกว่ายุคที่ปล่อยๆกันไป อาจจะจบแล้วนะ อะไรทำนองนั้นครับ
เรื่องนี้น่าคิดตามเลยค่ะ คือการเริ่มที่หน่วยงานตรวจสอบเองเนี่ย โอเค มันส่งสัญญาณแรงจริง แต่มันมีความเสี่ยงไหมคะ แบบว่าอาจจะทำให้หน่วยงานอื่นๆ กลัวไปหมดหรือเปล่า หรือแบบทำให้การตรวจสอบมันชะงักไปเลยไหม เพราะเหมือนไม่มีใครไว้ใจใครได้เลยอะค่ะ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากครับ มันเป็นความท้าทายนะ เวลาจะปฏิรูปอะไรแบบนี้ คือระยะสั้นเนี่ยการลงดาบแรงๆ มันอาจจะสร้างบรรยากาศความกลัว ความไม่แน่นอนได้จริง ๆ แหละ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามองยาวๆหน่อยนะ ในแง่ของการสร้างมาตรฐานใหม่ การทำให้เห็นว่า เอ้ย แม้แต่คนตรวจเองก็ต้องโปร่งใสนะ ต้องรับผิดชอบนะ มันอาจจะเป็นการวางรากฐานที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับความน่าเชื่อถือของทั้งระบบในอนาคต
อืม
เหมือนกันเป็นการบอกว่านี่คือมาตรฐานใหม่นะ แล้วจะใช้กับทุกคนเท่ากัน ซึ่งถ้าทำต่อเนื่องทำอย่างยุติธรรมนะ มันก็อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรไปได้เลย แม้ว่าช่วงแรก ๆ มันอาจจะต้องแลกกับความปั่นป่วนบ้างก็ตามครับ
เข้าใจเลยค่ะ ก็เหมือนกับการเดิมพันที่สูงเหมือนกัน แต่ก็อาจจะจำเป็นนะคะ ถ้าอยากให้มันเปลี่ยนจริง ๆ จังๆ แล้วก็ยั่งยืน ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ เกิดไล่เลี่ยกันด้วย คือเรื่องโครงการเขื่อนผลิตไฟฟ้าน้ำหินบูนที่แขวงคำม่วน
ครับเขื่อนน้ำหินบูน
มีรายงานว่ามีการจับกุมอดีตเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับโครงการนี้ ประมาณวันที่ 20 มีนานี้เองค่ะ แต่ที่น่าตกใจของเคสนี้คือตัวเลขค่ะ ตัวเลขที่เขาบอกมาคือโครงการเนี่ยสร้างเสร็จไปแค่ประมาณ 76%เองนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยเบิกไปแล้วเกือบ 99%
โห 76%แต่เบิกไป 99%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองคิดดูสิคะ ส่วนต่างที่มันหายไปเนี่ย เขาบอกว่ามูลค่ากว่า 88 ล้านดอลลาร์สหรัฐน่ะ
88 ล้าน เยอะมากนะนั่น
เยอะมากค่ะ คือเงินไปเกือบหมดแล้วแต่เขื่อนยังสร้างไม่เสร็จ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะสำหรับโครงการลงทุนใหญ่ ๆ แบบนี้
โอ้โห นี่มันกระทบการพัฒนาประเทศโดยตรงเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าแค่คนในด้วยนะคะ เพราะข้อมูลบอกว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาเอี่ยวด้วย ถึงขั้นเป็นประธานบริษัทเอกชนเลยที่มาเกี่ยวกับโครงการนี้
อ๋อ มีต่างชาติด้วย
ใช่ค่ะ ก็แสดงว่าปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ในวงข้าราชการลาวอย่างเดียวแล้วล่ะ
ครับ กรณีเขื่อนน้ำหินบูนนี่มันฉายภาพปัญหาคอร์รัปชันในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ นะ คือมันยืนยันเลยว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่ในกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียว แต่มันโยงไปถึงเอกชนชัดเจนเลย
อืม ค่ะ
แล้วพอมีเรื่องต่างชาติเข้ามาเกี่ยวด้วยเนี่ย โอ้โห ยิ่งซับซ้อนไปใหญ่เลย อาจจะมีผลกระทบในวงกว้างกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วไอ้เงินมหาศาลที่มันหายไปเนี่ย กับโครงการที่ยังไม่เสร็จ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขความเสียหายนะ แต่มันคือต้นทุนโอกาสในการพัฒนาประเทศที่เสียไปด้วย
จริงด้วยค่ะ
และที่สำคัญสุดๆเลยนะ มันชี้ให้เห็นเลยว่าระบบมันมีช่องโหว่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอนุมัติโครงการ การตรวจงาน การเบิกจ่ายเงิน หรือการบริหารจัดการโครงการใหญ่ ๆ ทั้งหมดเลย คือถ้าโครงการระดับนี้มันเกิดปัญหาแบบนี้ได้ แสดงว่ากลไกการดูแลกำกับมันอาจจะยังไม่ดีพอหรือยังไม่รัดกุมพอครับ
พอฟังทั้งสองเคสทั้งเรื่องคนตรวจโดนเอง ทั้งเรื่องเขื่อนเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่า การปราบคอร์รัปชันที่ลาวรอบนี้เนี่ยเขาดูจะมุ่งไปที่ปัญหาใหญ่ ๆ จริง ๆ แล้วก็มีความเกี่ยวพันที่ซับซ้อนด้วย
ครับผม
ถึงแม้จะเป็นเรื่องในบ้านเขานะคะ แต่พอฟังแล้วมันก็ชวนให้เรามองย้อนกลับมาคิดเหมือนกัน อดตั้งคำถามไม่ได้เลยค่ะ อย่างที่แหล่งข่าวเขาตั้งคำถามไว้เหมือนกันว่า ถ้าแม้แต่ผู้ตรวจสอบยังไม่โปร่งใส แล้วประชาชนจะว่าจังใดเนาะคือถ้าคนตรวจยังเป็นซะเอง แล้วคนทั่วไปเขาจะเชื่อมั่นในระบบได้ยังไงกันล่ะคะ
คำถามนั้นจี้ใจดำเลยครับ เป็นหัวใจสำคัญของการต่อสู้กับคอร์รัปชันเลย ความเชื่อมั่นของคนนี่สำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วจากที่เราคุยกันเนี่ย มันทำให้เห็นว่า การแก้ปัญหาคอร์รัปชันให้มันได้ผลจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่รอให้เรื่องเกิดแล้วค่อยตามจับ หรืออย่างที่บางคนเปรียบเปรยว่า ไม่ใช่แค่ตามจับโจรหลังบ้านโดนยกเค้าไปแล้วอะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเปรียบเทียบเลย
เพราะถึงจับได้นะ แต่ความเสียหายมันก็เกิดไปแล้วไง แล้วความเชื่อมั่นที่มันเสียไปเนี่ยมันเรียกคืนยากนะ
อืม จริงค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันท้าทายกว่าการจับคนผิด ก็คือการสร้างระบบป้องกันที่มันแข็งแรงครับ คือต้องออกแบบกลไกที่ทำให้การทุจริตมันเกิดยากตั้งแต่แรกเลย ลดช่องว่าง ลดการใช้ดุลยพินิจแปลกๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีระบบตรวจสอบที่มันทำงานได้จริง โปร่งใส ตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย ๆ แล้วก็อาจจะต้องเปิดให้คนนอกหรือประชาชนเข้ามาดูข้อมูล หรือมีส่วนร่วมในการตรวจได้มากขึ้นด้วย คอนเซปต์สำคัญเลยคือ ต้องสร้างระบบที่ทำให้คอร์รัปชันเกิดยาก และตรวจสอบได้ง่าย อันนี้แหละครับ คือเป้าหมายระยะยาวที่สำคัญกว่าการไล่จับเป็นเคสเคสไป
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็จำเป็นมากๆเลยนะคะ
ครับ แล้วการเคลื่อนไหวที่เราเห็นในสปปลาวตอนนี้นะ อย่างน้อยที่สุดเลย มันก็เป็นการส่งสัญญาณว่า พวกเขากำลังพยายามจะเริ่มจัดการปัญหานี้อย่างจริงจังแล้วนะ พวกเขากำลังเริ่มแล้ว อันนี้นับเป็นสัญญาณที่ดีครับ
ค่ะ
แม้ว่าทางข้างหน้ามันอาจจะยังมีอุปสรรคอีกเยอะแหละ แต่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย การติดตามทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็อาจจะมีประโยชน์นะ บางทีอาจจะมีบทเรียน มีอะไรที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ของสปปลาวได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นภาพความพยายามจัดการกับคอร์รัปชันใน สปป.ลาว ที่ดูจะเข้มข้นขึ้น จริงจังขึ้น ผ่านเคสตัวอย่างชัดๆ 2 เคสเลย ทั้งการจับผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานตรวจสอบเอง อันนี้คือส่งสัญญาณแรงตรงเป้ามาก กับเคสปัญหาเบิกจ่ายเงินโครงการเขื่อนน้ำหยินบูนที่สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันซับซ้อนโยงใยไปหมด ทั้งรัฐ เอกชน แล้วก็อาจจะมีเรื่องต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่เลยครับ แล้วถ้าจะให้กลั่นเอาแก่นสำคัญจริง ๆ จากเรื่องทั้งหมดนี้ออกมานะ ผมคิดว่ามันคือเรื่องของความรับผิดชอบ หรือ accountability นี่แหละครับ
ความรับผิดชอบ
ครับ คือมันต้องมีทั้งในระดับตัวบุคคลที่ทำผิด ซึ่งก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไป และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือความรับผิดชอบในเชิงระบบ ที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อปิดช่องโหว่ต่างๆ
ค่ะ การลงโทษคนผิดเนี่ยจำเป็นครับ แต่การปฏิรูประบบเพื่อสร้างกลไกป้องกันตรวจสอบที่มันแข็งแรงจริง ๆ จังๆ เนี่ย คือทางที่จะแก้ปัญหาได้ยั่งยืนกว่า คือต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่แบบว่าการทุจริตมันทำได้ยาก แล้วก็ถ้าทำไปแล้วเนี่ยโดนจับได้ง่าย อันนั้นคือเป้าหมายจริง ๆ ครับ
ชัดเจนเลยครับ แล้วก็เพื่อเป็นการปิดท้ายการคุยกันวันนี้นะครับ มีอีกประโยคนึงจากข้อมูลที่เราดูกันมา ซึ่งดิฉันคิดว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อได้ดีมากๆ เลยครับ
ค่ะ ประโยคไหนคะ
เขาบอกว่า ถ้ามีแต่การนำพา แต่ไม่มีการตรวจตรา การนำพานั้นก็ไร้ความหมาย
โอ้โห คมคายมากครับ ใช่ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการเป็นผู้นำ การขับเคลื่อนองค์กรหรือประเทศไปข้างหน้าเนี่ย มันต้องมาคู่กับการมีระบบตรวจสอบถ่วงดุลที่ดี มีประสิทธิภาพเสมอ ขาดกันไม่ได้เลย
จริงครับ การนำพาอย่างเดียว โดยไม่มีการตรวจสอบก็อาจจะหลงทางหรือเกิดความเสียหายได้ง่าย ๆ เลย
ค่ะ ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้มุมมองที่น่าสนใจกับผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ